ไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงว่า I don't care ค่ะ it's my money เขาตามมาดูวิดีโอเอสทุกวิดีโอเลย แล้วก็ยังสละเวลามาคอมเมนต์อีกว่าหน้าตาเราไม่แพงทำไมเราใช้ของแพงทำไม ต้องไปใช้ของตลาดนัดหรือว่าอะไร ก็จะตอบอีกทีนึงนะว่า
ว่าเสือกกูมีเงินเงินกูเนาะ
เราเป็นสาวกน้องมากล่องส้มแล้วมันสีเดียวกันเลยดูดิเขาเป็นกำมะหยี่ดีมาก ดักฝุ่นสนุกเลยแหละ มีความแรดร่านดอกทอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> เอฟ ซี ได้ดูคลิปพาไปทัวร์ Outlet ที่เอ็ดคิดว่าเป็น Outlet Luxury Outlet ที่ดีที่สุดในประเทศเยอรมนีหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้ดูนะคะ ไปกดดูได้ที่ใต้วิดีโอนี้ เดี๋ยวไว้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ Outlet City มันก็จะมีที่เมืองเวสต์ฮาม มันก็จะมีที่เม็กซิงเกิลมันจะมีที่มุนเช่นที่มิวนิก แล้วก็เอ็ดเคยไปมารู้สึกว่าไปประมาณ สามสี่ ที่ของเครือเนี้ย แต่รู้สึกว่าของเมืองเมสซิงเกนที่ใกล้กับสตุตการ์ดอะเป็น Outlet ที่ดีที่สุดในความคิดของเอ็ดดี้นะ แบรนด์ Directory อ่ะมันจึ้งมาก ตอนเอ็ดมาอยู่เยอรมันแรกๆนะครับ ตอนที่ยังเรียนภาษาอยู่เนาะก็จะรับเอ่อเป็นหัวหน้าทัวร์นะครับ แล้วก็ทำแฟร์อะไรเงี้ย ก็จะมีคนไทยนะครับที่มาออกแฟร์มาออกงาน Exhibition นะที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เอ่อเนิร์นแบร์กที่สตุตการ์ดอะไรเงี้ย ถ้าเขามาเอ็ดก็จะพาไปที่ outlet อะไรเงี้ยนะ เพราะว่า เป็นสายชอบ Shopping อยู่แล้วนะ และยิ่งแบบเออทำให้มันเป็นงานได้ด้วยพาแบบว่าคนไทยไปเที่ยวอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็คือหลังจากโควิดมาก็ไม่ได้ทำแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ยังชอบไปเที่ยวอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า เออเดี๋ยวนี้คือเนื่องจากมันมีการเปลี่ยน season ที่เยอรมันนะเคลียร์ closet เพราะว่าตู้ตอนนี้ จะระเบิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์เนาะบ้านที่มีเนื้อที่แบบสามร้อยไร่อะไรเงี้ยเราก็จะของที่เราไม่ได้ใช้เกินปีสองปีอะไรเงี้ยเราก็จะยัดใส่ถุงกระสอบไปเบลอเลย แล้วก็เอามันจะมีกล่องบริจาคเนาะที่เยอรมันอะไรเงี้ยก็เอาไปให้คนที่เขาแบบต้องการอะไรเงี้ยส่วนเราก็ไปซื้อใหม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะพยายามแบบดูๆแล้วหลังๆเนี่ยจะพยายามแบบว่าด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยจะพยายามไม่ซื้ออะไรที่เป็นแฟ fast fashion มากซื้อของที่มีคุณภาพมากขึ้น จุดประสงค์ในการไป outlet ครั้งนี้ก็คืออยากได้แจ็คเก็ต แบรนด์เนม กำลังดูอยู่ว่ามี Gucci หรือ Prada อะไรเงี้ยกำลังดูอยู่ว่าอยากได้จริงๆอ่ะอยากได้อะไรที่มันเป็นโลโก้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 แบบโลโก้อ่ะจริงๆอ่ะหนึ่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็อยากได้อะไรที่มันเป็น timeless classic หนึ่งตัว แต่คิดว่าจะซื้อแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็ไปก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเอ็ดดี้ซื้ออะไรบ้าง อยากจะบอกนิดนึงว่าไอ้แบรนด์ที่ Outlet City ที่เมสซิงเกิลที่ใกล้ๆกับเมืองสตุตการ์ดเนี้ยแบรนด์ที่น่าสนใจนะก็มี Gucci Prada Miu Miu มี Bottega Veneta มี Versace มี Valentino มี Balenciaga มี Salvatore Ferragamo มี Tod's แล้วก็มีแบรนด์ที่เป็น high street อะเยอะมาก มี Moncler มี Nike พวกอะไรพวกเนี้ย พวก watch พวก cosmetic อะมีหมดเลย คือใครมีโอกาสได้มาเที่ยวใกล้ๆสตุตการ์ดนะ มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ากับการไปเยือนมาก เพราะว่าของปกติที่เอ็ดไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็น season ที่เขาแบบมี additional discount แต่ว่า very very good value for money แบรนด์ที่เป็น luxury แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่เขามีเซลล์เอ็ดจะไม่ค่อยซื้อราคาเต็มน้อยมากนอกจากแบบเฮ้ยชอบจริงๆอะไรเงี้ยถึงยอมซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่เรารู้ว่าอีกหน่อยมันจะเซลล์อะไรเงี้ยเราจะทนได้เพราะว่า season มันเปลี่ยนเร็วมากแก เราไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อแบบอะไรที่มันอุ๊ยออกมาปุ๊บต้องซื้อปั๊บเราไม่ได้แบบ fashionista ขนาดนั้น และเงินก็ไม่ได้เหลือขนาดนั้นด้วยรีวิวเสื้อตัวนี้ก่อนเลยเป็นแจ็คเก็ตกันฝนนะครับ เนื่องจากมันมีการเปลี่ยน season เนาะแล้วก็จะมีการฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่สวิตหนึ่งวันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำ shopping vlog นะไปร้านที่เป็นร้านเขาเรียกว่าอะไรนะร้านวินเทจร้านที่เป็นขายของมือสองอ่ะด้วยอะไรเงี้ยแต่เสื้อเสื้อตัวเนี้ยได้มาจากร้านที่เป็นร้านที่ขายของมือสองที่อยู่ในห้าง แต่ว่ามันเป็นมือหนึ่งงงมาก ก็คือเป็น Loewe แจ็คเก็ตกันฝนบางๆเลย แต่ว่าชอบเพราะว่าสีมันแบบว่า ใช่ไหมเราเป็นสาวกน้องมากล่องส้มแล้วมันสีเดียวกันเลยดูดิก็เลยแบบว่าชอบแล้วมันมีโลโก้ Loewe ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นปะถ้าใครไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว คิดว่าคืออย่างเงี้ยแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยมันใส่ได้แบบตลอดอ่ะมัน timeless แล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนและที่สำคัญคือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยมันไซส์ S พอดีเลยไซส์ S ประมาณนี้แล้วก็มี hoodie ด้วย เวลาเราใส่ hoodie อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแบบเด็ก high high school girl เนาะแบบ <laughs> เด็ก high school แล้วก็แอ๊บแบ๊วนะทำผมหน้าม้าปัดปัดๆมาก็แบบว่า อายุเท่าไหร่คะยี่ห้าค่ะอะไรเงี้ยฝรั่งมันดูไม่ออกเนาะฝรั่งเขาก็แบบเห็นหน้าเราเขาก็จะแบบนึกว่าเรายี่ห้าอะไรเงี้ยแล้วก็ใช่ยี่สิบกว่าหมื่นกว่าบาท ราคาโอเค มากๆเลยหมื่นกว่าบาทไทย ตัวต่อไปเป็นตัวที่สองอันนี้ซื้อมาจากร้านวินเทจเหมือนกันเป็น Burberry แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเสื้อ oversize คือเห็นรูปของคุณจัสตินบีเบอร์เขาใส่เสื้อประมาณนี้แล้วมันเท่ดี แต่จริงๆ มันไม่ใช่สไตล์เราหรอกแต่แต่ก่อนเราชอบแต่งตัวประมาณนี้นะ แล้วมันก็คือมันมันเป็น tailor นะตัวเนี้ย แต่ว่าเขาใช้ผ้า Burberry แล้วก็ข้างในสรุปว่าเป็นร้าน tailor ที่อยู่เยอรมัน แต่ว่าเห็นปะมันเป็นผ้า ต้องให้เออ นี่เห็นปะเป็น Burberry เป็นผ้าวูนะครับ ที่มีคุณภาพดีมาก นี่มีความหนักมีความทิ้งตัวใส่ก็จะดูแบบเก็บทรงอ่ะ แต่ชุดมันค่อนข้าง oversize นิดนึง เอ็ดกำลังหากางเกงหาอะไรสไตล์เขาอยู่นะ ยังไม่แน่ใจอาจจะต้องไป tailor เพิ่ม เพราะว่ามันเสื้อวินเทจเนาะมันการที่มันจะได้ไซส์เราไปอย่างเงี้ยยากเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัดแบบสไตล์แบบเหมือนผู้หญิงตัวใหญ่สมัยก่อนด้วยอะแต่เอ็ดว่ามันใส่แล้วก็เท่ดีเดี๋ยวจะถ้ามีโอกาสเราจะใส่ให้ดูแล้วกันว่าใส่ออกมามันจะประมาณไหน แต่ว่าชอบมากเลยชอบที่กระดุมมันแบบตะโกนว่า Burberry เห็นไหม เออ เอาสีแล้วสัญลักษณ์ Burberry สมัยก่อนก็คือคลาสชิ้นต่อไปที่ได้มาจาก Outlet เสื้อแจ็คเก็ตของ Loewe กับเสื้อ blazer ของ Burberry ได้มาจากอ่าทริปที่ไปสวิตเซอร์แลนด์ใครที่ดูคลิป Shopping Vlog นะ ก็จะมี Belenciaga ถุงคันหูเรอ
มีนี่ก็เหมือนที่ช็อปทุกอย่างเลยนะ เวลาซื้อที่ช็อปก็ได้ packaging
ใส่ตอนคลิปอะไรวะ คลิปทำวิพากษ์คำตอบนางงามของมิสแกรนด์ไป ซึ่งแม่ถามว่าหล่อนจะใส่แว่นทำไม บอกว่าขี้เกียจแต่งหน้าแม่ก็บอกว่าเหล่า เอฟ ซี ก็เมาส์หรอกว่าโดน <laughs> สามีต่อยต่อยตาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะปากไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ได้นะคะ เราเป็นผู้หญิงเราจะมายอมรับเรื่องเอ่อ domestic violence ไม่ได้ การการทำร้ายร่างกายทุกรูปแบบเราไม่ยอมรับไปอยู่ในสังคมที่พัฒนาแล้วนะคะ packaging ของบาลังมันคือ แว่นตานะคะ นี่ packaging เป็นอย่างนี้ แว่นตาที่ฉันชอบมาก เพราะมันมีความโลโก้ นี่นะคะ คือใส่ปุ๊บแล้วแบบ คือไม่เคยไม่คิดว่าเป็นคนจะใส่แว่นตาแนวนี้ได้ แต่เราเอาอยู่อะมันเข้ากับโหนกหน้าของเรา
นี่แว่นใส่มาก็ประมาณนี้
โหนกหน้าแบบว่าที่ราบสูงแองกระทัดงายของเรามาก ใส่ใส่แล้วฉันว่าดู fierce ไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงหรืออะไรยังไง แต่ว่า I don't care ค่ะ it's my money จะมีคนคนนึงอ่ะเขาเหมือนเป็นโรคจิตอ่ะเขาตามมาดูวิดีโอเอสทุกวิดีโอเลย แล้วก็ยังสละเวลามาคอมเมนต์อีกว่าหน้าตาเราไม่แพงทำไมเราใช้ของแพงทำไม ต้องไปใช้ของตลาดนัดหรือว่าอะไร ก็จะตอบอีกทีนึงนะว่าเสือกกูมีเงินเงินกูเนาะเออหนักหัวพ่อหัวแม่มึงเหรอนะคะ ตามนั้นนะคะ ถ้าเข้ามาดูอีกก็ขอขอบคุณนะ แต่ว่านางเข้ามาดูทุกวิดีโอนางเข้ามาคอมเมนต์ทุกวิดีโอ แต่ว่าเหลืออย่างเดียว Super Thanks ข้างล่างนะ จะเป็นกรุณามากก็ช่วยสนับสนุนช่องนะ หยอดกระปุกให้ช่องนิดนึงก็จะดี มันจะเห็นหรือเปล่า เห็นปะเห็นไหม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  ถ้าไม่เห็นก็ตาบอดละ นี่ Balenciaga Made in Italy เห็นไหมตามนั้นผ้า
ซื้อเสื้อผ้า
Hugo Boss ซื้อกางเกง แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้สามีด้วย แต่สามีเอาไปใส่แล้วก็กูไม่ทันแกะกล่องแล้วเนาะก็ <laughs> ไม่เป็นไรก็ให้เขาไปมันเป็นเสื้อของ Hugo Boss อย่างเงี้ย Hugo Boss เป็นแบรนด์เยอรมันนะ ที่เวลาไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่เอเชียไปอยู่เมืองไทยนี่จะเป็น luxury เป็น high-end เลยแต่จริงๆแล้ว Hugo Boss ที่เยอรมันถือว่าเป็นแบรนด์แบบ high street นะ เป็นแบรนด์บ้านๆเลยอ่ะ มันจะมีหลาย label แต่ว่าก็เอ็ดไม่ consider ว่า Hugo Boss เป็น high end คิดว่าเป็น high street to แบบเป็นพรีเมียมภาพราคาหรืออะไรก็แล้วแต่เราให้เขาว่าพรีเมียมอะแต่ however มันก็มีหลาย label นะ แต่ว่ามันเป็นเสื้อผ้าเหมือนเสื้อเสื้อ Hugo Boss ที่เยอรมันก็เหมือนประมาณห่านคู่บ้านเราอะคือมันเป็นเสื้อที่แบบ เสื้อสามัญประจำบ้านของคนเยอรมันประมาณนั้นอะที่คุณภาพ reputation ประมาณหนึ่งไม่ได้แพงมาก แล้วก็คุณภาพโอเค แต่ว่าไม่ได้โอเคมากขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ Dolce Gabbana เป็นแบรนด์ที่เราชอบมาก เราชอบเสื้อผ้าของ Dolce นะ เอ็ดไปลองสูทตัวหนึ่งมา เอฟ ซี เห็นแล้วล่ะ มันเป็นสูทลายลูกไม้สีดำที่สวยมาก แล้วราคาโอเคมาก ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ยูโร แล้วมันได้ทั้ง blazer แล้วก็กางเกง แล้วกางเกงเป็นลูกไม้สวยมาก แต่ไซส์ของ Dolce จริงๆ เอ็ดเป็นคนใส่ไซส์อิตาเลียน สี่สิบหก นะ แต่วันนั้นรู้สึกว่าลองเราก็ไม่น้ำหนักตัวตั้งแต่กลับจากเมืองไทยอะขึ้นมา ห้า โล แล้วก็ลดลงไป สอง โลก็ยังไม่ลดลงปกติ แล้วมันรัดมากคือเราไม่สามารถนั่งได้เราก็เลยไม่ได้ซื้อมานะแอบเสียดายเพราะราคามันดีแล้วมันเป็นสูท Dolce ที่เราชอบ อ่า packaging เอฟ ซี น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราได้ brooch มานะครับ เพราะเราเป็นคนสะสม brooch เวลาเราใส่แบบพวก blazer พวกสูทพวกอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นทางการไปเราก็ต้อง accessory ของเราเนาะเพราะเราเป็นกระเทยไม่ใช่หรอกเราชอบแฟชั่นไงแล้วก็ packaging น่ารักมากเลยของ Dolce มีหลายอันแล้วนะ แล้วก็เออเขาเป็นกำมะหยี่ดีมาก ดักฝุ่นสนุกเลยแหละ one two เดาถูกไหมอ่า three อันนี้เป็น brooch นี่สีเขียว ซึ่งทำไมถึงซื้ออันนี้ เพราะว่าเพิ่งไปตัดสูทสีเขียวที่ Pinky Tailor มานะครับ ตอนไปกลับเมืองไทยก็เลย สูทแบบโง่ๆตัวหนึ่งอะไรเงี้ย พอเราแบบเห็นปะใส่ pin เข้าไปเนี่ย มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้น เอฟ ซี get ปะเห็นปะอ่าประมาณนั้น แค่นั้นแหละเวลาไปร้านวินเทจที่ลอนดอนปารีสเงี้ย
ไม่มีอะไร
ชอบเข้าไปดูร้านวินเทจเงี้ย เดี๋ยวนี้ราคาสูงขึ้นเยอะมาก แต่ก่อนราคามันไม่ได้แรงขนาดนี้อะไรเงี้ย เคยซื้อแบบโอ้หลายหมื่นก็เคยซื้อนะ แบบบ้าๆบอๆชนงชาแนลแบบว่าดีอง Dior แบบสมัยก่อนสวยๆ Lacroix อะไรเงี้ย ก็เก็บไว้เยอะเหมือนกันนะ เก็บเรื่อยๆ ไม่รีบอะไรเงี้ย ก็เป็นคนชอบ accessory แต่ก็ หลังๆอ่ะ จะพยายามซื้อน้อยลงเพราะชอบทำหายเวลาใส่แล้วลืมถอดออกแล้วชอบ ไปลืมไว้ตามต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วเสียดายก็เลยแบบเออไม่ค่อย พนักงานที่ outlet รู้สึกว่าบริการดีกว่าพนักงานที่ช็อปบูติกธรรมดาไม่รู้เป็นไรอ่ะเขาดูแบบ ดูบ้านๆดูกันเองดูโอเคมากเลยสมมุติว่าเอสบอกอยากดู brooch เขาก็บอกมาเลยค่ะ เอาออกมาให้ดูทุกอันเลยคือแบบเป็นอะไรที่ friendly มากแต่ส่วนมากช็อปแบรนด์พวกเนี้ยแบรนด์พวก Dolce พวกอะไรพวกเนี้ยเขาดูแลดีอยู่แล้วกูช่อง Gucci แล้วก็ จุดประสงค์ของการขับรถไปสองชั่วโมงครึ่งเพราะ อันนี้เลย คือตอนแรกอ่ะ ดูละว่าจะซื้อ Prada
อันนี้ชอบแบบ เอฟ ซี เจ็ดร้อยสี่สิบ ยูโร มันน่าจะใส่ได้เรื่อยๆเนาะ น่าจะใส่ได้นานๆ แล้วมันแบบคือคุณภาพมันดูโอเคมากๆเลยอะ เอฟ ซี ว่าไง
คือ Prada เนี่ยก็อยากได้จริงๆ อยากจะซื้อ สอง ตัวเลยแหละ แต่ว่า เอาแค่ตัวเดียวก่อนด้วยกัน เพราะว่า <laughs> ไม่ได้พิมพ์แบงก์เองเนาะต้องถ่ายนาทำงานอะไรเงี้ยก็เลยซื้อตัวเดียวละกันก็เลยเลือกตัวที่ชอบที่สุด แต่จริงๆอ่ะตอนนี้แอบเสียดายว่า อ๋อของ Gucci อ่ะกางเกงยีนที่ไปลองวันนั้นนะชอบมาก แต่มันห้าร้อยกว่ายู
ที่ เอฟ ซี แย่แล้วกางเกง Gucci น่ารักมากเลยอะ
โรคิดว่าแบบมันก็ยังแพงอยู่อะไรเงี้ยแต่เสียดายว่ะรู้สึกว่าแบบชอบน่าจะเอามาอะไรเงี้ยเพราะว่าพอกลับมาแล้วแบบอีดอกถ้าให้ขับไปเอาสองชั่วโมงก็ไม่ขับไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเสียดายที่วันนั้นนะเสียดายที่สุดคือกางเกงกางเกงอ่ะควรเอามาแล้วก็ แจ็คเก็ต Prada ตัวนั้นน่ะก็ควรเอามา เพราะว่าคิดว่าน่าจะใส่ถ้าไม่อ้วนขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบ โลนะคิดว่าจะใส่ได้ถึงตายเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ timeless นะ แล้วมันก็คุณภาพของ Prada อย่างเงี้ย ทรงกับ material มันอ่ะดี พอเราใส่เสื้อผ้าที่ material ดี และทรงดีอย่างเงี้ยมัน make it different จริงๆ แบบคนมันจะดูภูมิฐานขึ้นน่ะในความคิดของเรานะ แต่ก่อนเราเรามีความเชื่อจริง ๆ เราเป็นคน taste เรารู้สึกว่าเราสไตล์ taste ของเราอะโอเคแหละ เราไม่ต้องการพวกพวกเสื้อผ้าอะไรที่มันมีราคาสูงเพื่อมาแบบเพื่อเพื่อเพื่อทำให้เราดูดีขึ้น cutting กับเนื้อผ้ามันก็ต้องให้จริง ๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากได้อะไรที่เป็นโลโก้โลโก้ เอฟ ซี ที่ได้ดู vlog ครั้งที่แล้วน่าจะเดาออกว่าเอ็ดเลือกตัวไหนมานะ ถูกต้องค่ะ เอ็ดเลือกตัวนี้ one two ตัวนี้ค่ะ เป็นแจ็คเก็ต Gucci นะฮะ สี metallic ที่มันตะโกนมาก เอฟ ซี นี่ นี้ประมาณห้าหกหมื่นนะ มัน good value เพราะว่ามันสั่งมันใส่ได้สองข้าง เห็นปะข้างในเป็นโลโก้ ถ้าเราไม่อยากแบบ อ่ะ เราใส่ให้ดูเลยดีกว่า ได้ไม้แขวนเสื้อได้ถุง ถุงเนี่ย ถุงสูทซึ่งเป็นโลโก้ใหม่ก็ได้เหมือนกันเลย เหมือนซื้อจากช็อปที่ในที่ไม่ลดราคา ที่บอกว่าแล้วเสื้อมึงไม่ตะโกนตรงไหนคะ ใส่ด้านนี้ก็ตะโกนค่ะ เพราะมันตะโกน เพราะว่าเอสซี่อยากตะโกนนะคะ ไหนๆเราจะซื้อแบรนด์แล้วก็ต้องให้มันตะโกนความแบรนด์ออกมา เป็นไงล่ะ เงาไหม เอฟ ซี เออ ด้านหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นคอลเลกชันของชนี ไซส์มันก็เลยยังแบบมันมีความสั้นนิดนึง แต่ว่าโอเคแหละ เราก็ได้อยู่นี่นะครับ แล้วมันก็ปรับ คือตรงเนี้ย ตอนแรก concern ว่ามัน bulky นิดนึง มันมีความแบบ มันมีความแบบหนา แต่ว่าเห็นปะมันปรับกระดุมได้อะไรเงี้ย โลโก้อย่างเงี้ย มันไม่ได้สวยทุกสี แต่สี ดี เอส สวยมาก แล้วก็นี่นะครับ Made in Italy คือมัน good value มันเหมือนว่าเราซื้อเสื้อแจ็คเก็ตตัวเดียวแต่เราใส่ได้สองทางประมาณนี้ ที่สำคัญเห็นปะ คือใส่เราจะไปเราจะลงฟูดให้ดูด้วย เนี่ย เห็นปะมันปรับได้ตรงเนี้ย คือถ้ามันใหญ่ไป เราก็ปรับ ถ้ามันหนาไป อันนี้ไซส์สี่สิบนะครับ S สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตอนนี้หนักเจ็ดสิบกว่าละ เพราะว่ากลับเมืองไทยมา แม่งไม่ลดไม่ลดให้กูเลยแต่ก่อนแบบ จ็อกกิ้ง cardio วันสองวันก็ลดละ เดี๋ยวนี้พออายุเยอะแล้วมันมันลดยากขึ้นอะรู้สึกว่าได้เลยว่าแบบ เออ มันลดยากขึ้น นี่ผ้า Gucci อ่ะ นี่ ติดกระดุมใส่แล้วก็ประมาณนี้ พอดีตัวเลยเนาะ มันก็จะสั้นนิดนึง จะเอาปกคอตั้งขึ้นมาก็มีความดอกทองตอแหล metallic เห็นปะความน่ารักเนาะ รู้สึกว่าฉันหามานานเพราะว่าตอนเนี้ยในวันนั้นน่ะไปเดินดูในร้านมาด้วยที่ Gucci ที่ในในเมืองเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เจอตัวที่แบบเราชอบเจอพนักงานที่เมสซิงเกิลน่ารักมากน้องแบบเด็กอะไรเงี้ยก็คุยกันสนุกสนานเลยอย่างเงี้ยเหมือนเอ็ดเดินไปแล้วบอกว่าเอ็ดก็หาไปดูของผู้ชายใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีตัวที่เอ็ดชอบเลยก็บอกว่าเนี่ยอยากได้แจ็คเก็ตโลโก้คือเอ็ดเห็นน้องเขาเดินผ่านแล้วมันมีแจ็คเก็ตโลโก้ตัวหนึ่งแต่มันเป็นจีนที่แบบว่ามันจีเป็นจีนควันเขม่าที่มีความแบบเหลืองๆอะไรเงี้ยซึ่งเอ็ดไม่ชอบจีนที่เป็นสีนั้น เพราะว่ามันจะมีความแบบมันมันมันดูสกปรกสำหรับเอ็ดนะเอ็ดไม่ชอบอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ taste เราอะไรเงี้ยขอเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกับเธอแล้วเขาก็เอามาให้ลองแล้วเราบอก that's it ตอนแรกเขามีเขาเอามาให้ลองไซส์สี่สิบสี่เอ็ดก็บอกว่าเออมัน bulky มันอ้วนมันใหญ่มากเลยแต่ length อ่ะมันได้อะไรเงี้ยเอ็ดก็ เออเธอมีไซส์เล็กกว่านี้ไหมหนึ่งไซส์เขาบอกว่ามันมีเล็กกว่านี้แต่มันมีเล็กกว่านี้สองไซส์แต่ว่ามาลองได้แล้วเขาก็เอามาให้ลองแล้วเขาก็เอาตัวอื่นมาให้ลองอีกก็คือเอามาให้ลองสามตัวแต่เอ็ดก็ลองลองแค่ตัวเดียวแล้วก็ตัดสินใจเอาตัวนี้เพราะเอ็ดรู้สึกว่ามัน perfect มากมันเป็นเรามาก
มีความแรดร่านดอกทอง
เยอะบ้างเบาบ้างอะไรเงี้ยตามอารมณ์อะไรเงี้ยเราก็happy มากกับการที่ไป outlet เพราะบางทีอย่างเงี้ย การไป outlet เงี้ยมันเหมือนการเสี่ยงดวง ตาดีได้ตาร้ายเสียมันอยู่ที่จังหวะจริงๆอ่ะเวลาไป outlet ครั้งที่แล้วปีที่แล้วสิ้นปีเงี้ยที่ไปที่มิวนิกใช่ไหมไปบ้านเพื่อน ก็ได้แจ็คเก็ต Prada มาตัวหนึ่งซึ่งใส่บ่อยมากแล้วก็ชอบมากแล้วก็ good value for money มากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มค่ากับการลงทุนอะไรเงี้ยก็ สำหรับคนที่ชอบแฟชั่น high-end ชอบแบรนด์เนมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่อยากไม่อยากจ่ายราคาเต็มอะไรเงี้ยก็หวังว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะว่าตอนนั้นที่เคยไปออกช่องแม่อูก็บอกอยู่แล้วว่า เออเวลาที่น้องๆ หนูๆ หรือว่าวัยทำงานที่กำลังสร้างตัวอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเราเราก็อยากแบบเล่นสนุกกับชีวิตเราอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟชั่นมันก็เป็นการ express your emotion เนาะ เราไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อของในราคาแบบในช็อปที่มันราคาเต็มอะถ้าเรามีoption ว่าเฮ้ยเรามี outlet หรือเรามีร้านที่เป็นร้านวินเทจหรือว่าเรามีตัวเลือกที่แบบว่า ทำให้ hard earned money ของ you มัน useful ที่สุดอะไรเงี้ยเราก็ อันนี้ก็เป็น option นะครับสำหรับ เอฟ ซี หวังว่าน้องๆ เพื่อนๆ หนูๆ เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนจะได้ประโยชน์และความบันเทิงจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย สปอนเซอร์เข้ามาได้นะคะเอ็ดดี้ต้องการเงินร้อนเงินไป Shopping อีกมากเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืม Super Thanks ข้างล่างนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ยังไงก็เลี้ยงน้ำชาเลี้ยงกาแฟเอ็ดดี้ได้ สวัสดีค่ะ Take care.
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย